ชัชนา ถ้อยชัด ชัดแจ่มแจ้ง ถ้อยวาที ถ้อยแถลง มิเลือนหาย เกียรติดำรง ก้องปรากฏ มิวางวาย จงใจงาม ผูกสายคล้อง ตลอดไป นางชัชณาจงใจงาม นางชัชณาจงใจงาม ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสองสะโกม เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า อาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบหก หมู่ที่ สี่ ตำบลประทัดบุ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนเดือราชวิทยานุกูล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านสองสะโกม ระดับชั้นมศสาม โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร ระดับชั้นมศห้า โรงเรียนสุรินทรศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ นางชัชณาจงใจงาม บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านโคกกลม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนเจริญราษฎร์วิทยา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านสองสะโกม จนถึงปัจจุบัน คติประจำใจ คิดดี ทำดี พูดดี ชีวีเป็นสุข ข้อคิดในการทำงาน มุ่งมั่น เสียสละ อุทิศเวลา ให้เกียรติ และรักษาน้ำใจเพื่อนร่วมงาน
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยาก